ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะผมมาพบกับช่อง Phumphumi Channel นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะไปเล่นโหมดใหม่โหมดนี้นะครับสี่ สี่ วี สี่ เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู มันเป็นแบบ เหมือน หก วี หก เหมือนนักแข่งอะครับเออ ก็เล่นได้นะแล้วนี้ก็มีสี่สี่แดนชำระบาปเดี๋ยวผมเอาไว้อัดคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันสี่สี่แดนชำระบาป โอเคแต่อันนี้เราไปเอา หก วี หก เหมือนนักแข่งกันก่อนเออ ไปกันเลย วันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยนิดนึง เพราะผมเพิ่งกลับมาจากลพบุรีบ้านเกิดผมอยู่บุรีรัมย์นะเออตอนนี้ ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์ เออนี่มันก็จะเป็นแบบนักแข่งแล้วก็จะให้ซื้อปืนเหมือนสี่สี่เลยครับ เออแล้วมันก็จะมีทีม A ทีม B ทีม ทีม C ทีม D ทีม E แล้วก็ทีม F แบบนั้นนะครับเออ นั่นแหละถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ เออ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมอยู่ทีม C เนี่ย ผมจะได้แข่งกับทีม D D Dog นะฮะ อุ้ย ร้อยแปดท้าก็มาว่ะ ทีม D ร้อยแปดท้าก็มาว่ะ เอาว่ะ นะ ปืนที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เอาเพื่อนออกเออ เฮ้ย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  นี่เพื่อนแลกย่างเพื่อนเพื่อนอะไรนะจุ้ยเพื่อนแยกล่างเป็น อา ยู เค นะครับผม <laughs> เฮ้ยเพื่อน ฟื้นขึ้นมาก่อนเพื่อน นายฟื้นขึ้นมาก่อน อ๋อศพอยู่นี่เหรอ ไม่นะเพื่อน ไม่น่าเลย เพื่อนไปหมดแล้ว จะขึ้นมาเพื่ออะไรวะเนี่ยมันอยู่ไปข้างล่างเออ แค่แบบมือมันลั่นเฉยๆนะคุณผู้ชม เออมือมันลั่นเฉยๆแผนผมก็คือขึ้นบ้านแอลแล้วก็ลง แล้วก็เฮ้ย ข้างหน้ามีปะทะหนักครับ โอ้โหเอาละ เอาละวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ วิ่งขึ้นมาอย่างนี้ กระโดดลงไปได้ครับ แตกหนึ่ง แตกแล้วครับหนึ่ง แตกสองครับ แตกสาม ผมขอสวมบทบาทเป็นนักแข่งหนึ่งวันนะ Triple kill งอไปไง เดี๋ยวผมขอปั้นยาก่อน มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เก็บสามเฮ้ย เห็นนั่นน่ะ เหลืองอ้อย เอาดิเอาดิมาดิเอาผมมาดิ เออมันชาร์จเลย ชาร์จมาเลย เดี๋ยวผมโค้งให้เพื่อน เอาไม่โผล่มาค่ะ เอ๊ะไม่โผล่มาเลยขอปั๊มยาก่อน มาผมจะโดดลงไปแล้วเอ้าสังหารร้อยแปดท่า เออร้อยแปดท่า ชื่อเหมาะจริงๆนะนายอ่ะร้อยแปดท่าน่ะ นี่ ผมลืมบอกเลยถ้าเกิดว่าฝั่งใดแพ้มันก็จะมีดบินไปเล่มหนึ่งเลยนะฮะ เออ นี่ผมเก็บไปสาม อ่า มาอ้าวผมได้แข่งกับทีม F ซึ่งทีม S ทีมทีมทีม F มีดบินไปแล้วอันหนึ่งนะฮะตอนนี้ ทีม F มีดบินไปแล้วอันหนึ่งนะผม อุ้ยเพื่อนเราก็ตึงเหมือนเนี่ย เพื่อน ฮัลโหล เพื่อน เพื่อนเน็ตน่าจะแบบ เน็ตหมดมั้งเน็ต เน็ตเพื่อนน่าจะหมด น่าจะเนี่ยนะเออคุณดู อืม ดูจากไอ้นี่แล้วนี่ผมได้แข่งกับทีม F หมายเลขสี่ผมอยู่หมายเลขสามตอนนี้ ทีม C ที่หนึ่งเป็น E อ้าว A ทำไมตกไปอยู่อันดับห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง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  หลังมาเพื่อนหลัง หลังเพื่อนหลัง ทำเพื่อนผมหมอ ว้ายมันมีมันมีโคบจากระยะไกลคนดู ผมตายแน่ ตายแน่เลย เฮ้ย แล้วจ้าเฮ้ยโอ นั่นเนี่ยผมว่าเลย เพื่อน เพื่อนหลุดนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เพื่อนนึงอ่ะ เพื่อน เพื่อน โอ้ โดนวงตายทั้งเนี่ยผมว่า ข้อเสียคือเกมเนี้ย คือเออไอโหมดเนี้ยมันจะชอบมีคนหลุดบ่อยมากชอบมีคนหลุดโคตรเยอะเลยนะฮะ โหมดเนี้ย เยอะมากมากเลยผมจะบอกให้ โคตรเยอะเลยครับคนหลุด คนหลุด เอาผมมีดบินไปเล่มหนึ่งแล้วโอ้ ได้ ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ไอเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ มาผมได้ไปผมได้ไปแข่งกับทีม F อีกแล้วเหรอ โอ้ผมได้ไปแข่งกับทีมนี้อีกแล้ว ผมต้องซื้อปืนใหม่แล้ว อืม เอา เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แล้วกันนะ ก็ตอนนี้ผมจะไปโค้ข้างบน ข้างบนสุดของโรงงานไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดาดฟ้าโรงงานนะตรงแถวแถวเนี้ย เออแถวแถวที่ผมเล็งเนี่ยเออประมาณนั่นแหละ รู้สึกโกรธง่วงเลยนะ เออโอ้โหเพื่อน หลุดอีกแล้วเหรอท่านตาก ตาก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 ท่านตาก ตาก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  โอ้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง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 เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมกลัวโดนยิงจากข้างหลังจังเลยเนี่ย มันอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ยคนดู ไม่อยู่นะ มันน่าอยู่ฝั่งนี้ส่วนมากเลยคน เฮ้ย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  เฮ้ยประธานไม่รอผมเลยเออ เฮ้ยข้างบน ผมมาดิปรูดแตก ปรูดปรูด ปรูดปรูด ปรูดแตก งอยเอ้ยเอาดีเซิร์ตไปกระบอกหนึ่ง เอ้าเก็บไม่ทัน อ้าวทีม F เหลือมีดบินไปเล่มหนึ่งนะครับทีม F ทีม F มีดบินไปหนึ่งเล่มนะฮะ เหลืออีกหนึ่งเล่ม มีดของเขานั้น จะหายไปหมดหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่าท่าโอ้โหมาผมได้แข่งกับทีม อ่ะผมได้แข่งกับทีม B อันนี้มีสามทีมก็คือมัน มันจะแข่งสองสองนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีแบบห้าคนหรือสามคนอะไรเงี้ย มันมีแบบห้าทีมหรือสามทีมอะไรเงี้ย มันก็จะต้องไอ้นี่มันก็จะต้องแบบแข่งสองสองเออ ผมก็เคยแข่งสองสองไปหลายรอบแล้วแหละ เออนะ เราจะไป เล่นกันต่อเลย คลิปนี้ก็ประมาณสักกี่นาทีดี เออกลัวกลัวคนดูจะโดนแม่ด่าดูนานเกินแบบ แบบสมมุติคนคนดูชื่อแบบ เออยังไงอะเออช่างมันเถอะมาเรามาเล่นก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะฝั่งนู้นเอาเรื่องนะทีม F อะ ทีม F เอาเรื่องอยู่นะ อืม ผมขึ้นไปข้างบนก่อนครับผม ข้างบนปลอดภัยที่สุดสำหรับผมตอนนี้ อยู่ข้างล่างผมเลยเหรอ โอ้โห จะยิงยังไงอะวะ ผมยิงต่อให้เพื่อนแล้วอ่ะ เพื่อนเออเยี่ยม
First blood.
เยี่ยมเลย
Double kill.
มันอยู่ตรงฝั่งไหนตรงไหน เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปรูดแตก ปรูดแตก แตกหมดครับผมเหลืออีกตัวหนึ่ง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหน ช่วงนี้ผมคม เอ็ม ซี เอ เอ วัน นะกันเออ ต้องเรียกชื่อให้ถูกหน่อยใช่ไหม เฮ้ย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 อยู่ไหนวะ
Double kill.
ง้อ ปาระเบิดอุ๊ย นี่เอ็กสักหน่อย แบบไม่ได้เอ็กนานแล้วนะช่วงนี้ อ้าวผมได้แข่งกับทีม B เหรอ เอาเพิ่งรู้เนี่ย ผมเพิ่งรู้นะ อ้าวไม่มีใครตกครับ จังหวะนี้ผมได้แข่งกับทีม B อีกแล้วอีกแล้วเหรอ เนี่ยแข่งมาหลายรอบแล้วนะกับทีม B เนี่ย เออไม่ไม่ได้หลายรอบดิเพิ่งเพิ่งเพิ่งรอบสองเองเนี่ยครั้งนี้ ผมนี่ก็สมองก็ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้เออ ทีนี้ก็แบบมึนๆนะพอ ทำคลิปให้ทุกคนดูกันไง เออ อืมเอายังไงดีตานี้ มีดเหลือคนละสองเล่มแล้วทีม B กับทีม E อันนู้น ตกรอบไปแล้ว นี่ผมสวมบทบาทเป็นนักแข่งวันหนึ่ง นี่ มาเลย มาเลยผมไม่กลัวหรอกเพราะผมเป็นนักแข่งโอ้ยเพื่อนมันมองไม่เห็น โอ้ย ตรงไหนดีมันมองไม่เห็นเพื่อน เพื่อนเนาะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนว้าย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นเหรอ เฮ้ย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 แตกหนึ่งเยี่ยมเพื่อนเยี่ยม ว้าว ระเบิดมาแล้วปรด ปรดโอ้ยเพื่อน โอ้ยเพื่อนยิง ยิงมาเลย เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยเอาดิ โอ้เพื่อน โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้เปิดไมค์นะนี่ผมจะแบบปิดไมค์อยู่นะ นะดูหน่อย โอ้มีผมเหลือเล่มเดียว เฮ้ยเดี๋ยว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 ตานี้ตานี้ต้องแข่งเป็นสอง วี สองนะคะเพราะว่า มันมันไอ้นี่อืมมันต้องแข่งสอง วี สองนี่ไงสอง วี สองมาแล้ว ว่าวิกเตอร์คู่เลยตานี้ เพราะน่าวิกเตอร์คู่และที่สำคัญอย่าลืมที่ฉีดยาแล้วก็เกราะแล้วก็หมวกแล้วก็ระเบิดแล้วก็เห็ด ที่นี้ อ้าวแล้วมีศพใครอยู่ตรงกลางอ่ะน่ะ มันอยู่ตรงไหนอีกฝั่งนึงอ่ะ มันมันอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยมันอยู่นู้นแน่ ผมว่าผมจะอ้อมไปหลังเทเลอร์เนี่ยอ้อมไปหลังรถ รถ เอ้ยรถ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 บรรทุกเนี่ยเออ ระเบิดลอย มาแต่ไกล โอ้โคโน่เพื่อ
First blood.
โอ้ เฮ้ยเพื่อนเลย เพื่อนเลยเพื่อนเลยเพื่อนเลยจริงเออ โอ้ไม่โดนละ เพื่อนตูม ไม่มีเพื่อนยิง โบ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 เออเยี่ยมเยี่ยม โบโบเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เพื่อนเพื่อนมันฉีดยามันฉีดยา โบเอ้ยเอาเด้เพื่อนผมตึงนะเพื่อนผมตึง โอ้โหเอา เอ ดับเบิลยู เขามาอีก เฮ้ยนะ เราทีมอื่นจบการแข่งขัน อ้าวจบแล้วนี่มา อ้าวได้แข่งเป็นสองต่อสองอีกแล้วได้แข่งเป็นสองวีสองเนี่ย อ้าวผมได้เจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้ มันได้เจอกับทีม B อ้าวทีมเดิมนี่ มาผมจะซื้อปืนเดิมเลย วิกเตอร์คู่ แล้วก็ไอวอ ไอวอนี่สำคัญมากเลยนะ สำหรับผม เออ มากันเลย อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่นู้นเขาอยู่นู้นกันครับ นี่ เอาเพื่อน เอาเพื่อนผม เพื่อนผมหายโอ้ ผมต้องผมต้องแบบ สองหนึ่งเหรอ เกิน เกินผมเลยจะบ้าตาย ไม่เป็นไรเราเป็นนักแข่ง อุ๊ย อยู่ไหนกันมาเนี่ยมันอยู่ไหน มาหาแล้ว โอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรกัน เอาอยู่ข้างล่างเหรอ เอาอ๋ออยู่ข้างล่างนี่ โอ้โหนั่นไงผมว่าแล้ว ผมแพ้ตอนนี้ผมแพ้แล้วผม ผมแพ้แล้วตอนนี้เนี่ย โอ้โห ผมจบแล้ว แพ้แล้วเพื่อนไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และที่อย่าลืม เออไม่ใช่ดิและที่และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเคบ๊ายบายแล้วผมต้องไปนอนก่อนบ๊ายบาย คนดูไปละ